สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้เมนูแซ่บๆพี่น้องจ้าเฮ็ดแล้วก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดฝีมืออีแม่เนาะค่ะเนาะ ข่อยเฮ็ดอิหยังเนาะ <laughs> สาวเดือนได้อัน หอยแมลงภู่จ่อมมาจ้ะพี่น้องส้ม ส้มหอยแมลงภู่มาจ้ะ ก็ปลาชมปลาจ่อมบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าสาวเดือนได้หอยแมลงภู่สดมาแล้วก็เอามาทำปลาจ่อมเนาะค่ะเนาะ มันเป็นพอดีค่ะพี่น้อง พอดีสาวเดือนไปได้ผักไทยมาก็เลยมากินกับได้บักแข้งบักเขือเนาะ นี่ค่ะ เคยกินบ่พี่น้องสาวเดือนก็บ่เคยกินดอกค่ะเฮ็ดเป็นครั้งแรก แต่ว่า แต่แซ่บแท้เด้พี่น้องหอมหอม เอามันสิบ่น้ำเหี่ยเบิดบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เคยกินบ่คะ <laughs> สาวเดือนเฮ็ดคืออั่นส้มปลาจ่อมปลาแจ่มบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะแต่ว่า สาวเดือนมีนี่ค่ะเราต้องแปลงค่ะ คือคืนค่ะเอามาแต่บ้านเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มีกระเทียมมีลูกโดด มีหอมไหมค่ะ มีขิงค่ะสาวเดือนมีขิงใส่เนาะค่ะเนาะ เฮากลับมาแปลงให้มันอัน ปรุงเครื่องปรุงหยังคือยำทรงเครื่องบ่พี่น้อง <laughs> ยำส้ม <laughs> ยำส้มทรงเครื่อง นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ทำกินเองค่ะพี่น้องค่ะสะอาดปลอดภัย <laughs> ได้บักแข้งบักเขือพิมพ์ต้องมีลูกโดด <laughs> ได้บักแข้งบักเขือมาพี่น้องวันนี้ ลูกโดดข่อยโซตายเลยพี่น้องหน่วยใหญ่หลาย <laughs> ได้ผักแพรวมาได้อันอันผักกระแยงมาพี่น้อง หอมผักกระแยง ผู้ใด <laughs> เนาแกงหน่อไม้ คือเก่าแหละพี่น้อง แล้วก็ไผ่บัวบกนี่ผักเขืออยู่ข้างหลัง มันต้องกินกับบักเขือค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยผู้ใดวะ ผู้ใดวะสวัสดีจ้ากัน เข้ามา มาหยัง
Maman, j'ai faim.
<laughs> กินบ่ข้าวเหนียวอีแม่นั่งนี่เด้ แอมบ่นั่งลง
Non.
บ่มีหยังออกไปไปบ่ได้เด้ไปบ่ได้ไปบ่ได้บ่มีไปบ่ได้เด็กลูกสวัสดีจ้าเขาเจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
หนูชื่ออะไรคะ
พี่ลาบิญา
<laughs> อีตัวปวดเด้อหยิกคอแม่ มาพี่น้องมันข่อยหิวข้าวเพิ่นกินข้าวแล้วล่ะเพิ่นมากวนได้บัดเหี้ยไปไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ no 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 ไปบ่ได้กล้องกล้องเพิ่นจะมากวนได้บัดเด้อคนหน่อยมากวนได้บัดเด้อ มาพี่น้องจ๋าไปแล้ว <laughs> เฮาก็กินข้าวแล้วหิวข้าว อืม อืม คือหอยดองเลยพี่น้อง แต่ว่าสาวเดือนใส่ข้าวคั่ว มันก็เลยเป็น ส้มหอยแมลงภู่ดอง <laughs> มีเครื่องครบมันก็แซ่บนะพี่น้องแต่เดือนบ่มีแค่ตะไคร้ค่ะ อืม ผม ตั้งแซ่บอืม เขาคิดอยาก มาจ้ะ ใบหยังบ่บก ผักหนอกกันเฮา ครับ ปักแล้ว อืมค่ะ มีความสุขหลาย กินผักบ้านเฮาพี่น้องอืม มาพี่น้องพอจัดระเบียบสังคมน้ำไหลออก <laughs> มันอยู่อันเนี้ยคือเก่าข่อยล่ะพี่น้องเอ้ย เออคนถามสาวเดือนขี่รถไปไกลบ่ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำโอ้ยไกลอยู่ค่ะ ถ้าร้านไทยเป็นชั่วโมงไปกลับก็สองชั่วโมง <laughs> อืม สับปะโป <laughs> สิว่าอืม จังซี่ก็มากินอ่างนะพี่น้อง <laughs> ก็อยากนะพี่น้องเนาะคนอยาก อืม มีความสุขค่ะได้กินอาหารบ้านเฮา <laughs> อืม ลืมอีหยังสิเขาลืมตะไคร้ลืมซื้อตะไคร้มาใส่ แต่แซ่บบ่พี่น้อง ค่ะ สูตรเดียวกันเลยก็ประจำ เนาะ น้ำปลาผงชูรส ก็ข้าวคั่ว แซ่บ อืมก็พักอย่างเงี้ยหอมครับ เกลือ ตำแก่มากไป ของทุกอย่างแพงหมดเลยพี่น้อง ขึ้นเครื่องเนาะมาจากไทย ว่าเลยหรอกจ้ะมันแพง ตีราคาจั่งใดก็ ว่าบ่ถือบ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้องอยากกินหยังก็หยิบหยิบเอาโลด หยิบจนเพลินหล่นตะกร้าพี่น้อง <laughs> แต่แล้วอยากกิน <laughs> คนจ่ายเงินคนจ่ายเงินมือสั่นน่ะ ไปซื้อกับข้าวไทยแต่ละเที่ย <laughs> ขาดเลยข้าวเหนียวข้อยลืม ข้าวเหนียว หนึ่งไม่ไม่ เจ้าเดือนแซ่สามสิบสามสิบถึงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจ้ะเทน้ำร้อนใส่ข้าวนี้อันเขาเขาอันข้าวแซ่ไหม ข้าวสารไหมเออบอกเนี้ย เทข้าวเทน้ำร้อนใส่ข้าวสาร สามสิบหรือถึงชั่วโมงก็ได้กินหนึ่ง ก็เลยหนึ่ง เราคิดเราถือค่ะ แบบ ลองเบิ่งแล้วจ้ะ ความรู้สึกก็กินหอยดอง แต่ว่าสิหอมกับขั่วมา เฮ็ดคือจั่งส้มจ่อม เอาเครือคืน มาตะบาด หน่อยก็พอไปละ เราอยากเราอยากเฮ็ดคลิปมั้งค่ะ เราอยากกินนั่นกินนี่ ไม่กินข้าวเหนียวบ่เอา หอมผักกะเนี่ย อาหารเมนูแซ่บๆกินน้ำ อืม มันโหลดเนาะ อืม เครื่องหนึ่งพอ มันก็ซอยใส่เต็มเนาะ <coughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปสองมื้อ บ่มีผักพี่น้องข่อยบ่ได้เฮ็ดคลิปสองมื้อข่อยบ่มีผัก ข่อยเลยไปหาซื้อผัก อืม เลยผักไทยมาโอ้ยมีความสุขค่ะ อืม อืม อีสานของแท้ ต้มน้ำ ส้มหอยแมลงภู่ อืม ลืมตะไคร้ ใส่ขิงแทน ความรู้สึกคือยังกินหอยอัน หอยดอง อืม มาพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใส่น้ำปลาผงชูรส ข้าวคั่ว ส้มคือหมัก อืมเอามา แปลง ใส่พวกหอม อยู่เมืองนอกมันหนาวมันเป็นสาวสาวเดือนไว้จะประมาณเท่าไหร่วะ สิบกว่ามื้ออยู่เลยพี่น้อง มันหนาวมันบ่ค่อยอยากเป็นเด้พี่น้อง อาหารค่ำเช้าเดือนนี้จ้ะ ชอบอีกแบบ อันนี้ซื้อหอยมาโลนึงเฮ็ดเครื่องโลค่ะ อืม นี่ดีบักพริก <coughs> นี่ดีบักพริก อืม มาไก่กระดำนะพี่น้องมา ผักไทยมันขึ้นเครื่องค่ะพี่น้อง นั่งเครื่องบินมา ทุกอย่างก็เลยแพง แพงหลายเขาจะก็เอาประเทศเพื่อนบ้านมาจาก จากลาว ประเทศลาว แต่ว่ามีคนว่าเขาจะปลูกปลูกอยู่อันฝรั่งเศสนะจ๊ะ คนลาว บางอย่างมันก็ปลูกขึ้นมาจ้ะ ผักไทยมา หมองเจ้าเดินอยู่บ่ขึ้นหรอกค่ะ ไปถามมาคือบ่ปลูกบักฮุง อืมปลูกขึ้นมันก็ตายพี่น้องมันไม่หม่องวางหรอกคือบ่เฮ็ดเต็นท์เฮ็ดหยังให้มันเอา มาเยอะพี่น้องท่วมพังเบิดบ่คุ้มหรอกค่ะแล้วก็บ่ค่อยมีแดดผักก็ตายค่ะแม่ บ่เหลือแล้วค่ะประเทศที่เขาเจ้าปลูกขึ้นคือมันร้อนนะคะมันมีหิมะคือประเทศสาวเดือนเนาะเขาไม่ไปแล้วเนาะเผ็ดอ่ะกินบ่เบิดหรอกค่ะกินมือใหม่อืมแซ่บแปลงแล้วก็แซ่บครับเอาละพี่น้องจ๋าแซ่บคักแซ่บเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าอืมอันหยังก็เอิ้นก็ส้มหม่ำส้มหม่ำหอยแมงภู่ค่ะพี่น้องจ๋าสูตรสาวเดือนเองค่ะครั้งแรกคือเฮ็ดกินกับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะแล้วถ้าแซ่บอีหลีแต่จะสิบอกสูตรโอ้ยถ้าแซ่บอีหลีถ้าอยากฮู้เออผู้ใดอยากฮู้อยากกินเนาะอยากฮู้สูตรแซ่บอีหลีค่ะไผอยากฮู้สูตรเนาะค่ะเนาะก็ใส่เฮ็ดคือจ่อมคือส้มล่ะพี่น้องคือส้มปลาจ่อมบ้านเฮาน่ะใส่น้ำปลาผงชูรสข้าวคั่วแม่จ้ะอืมหอยก็เอาไปนึ่งนึ่งนิดนึงถ้ามันแกะยากนึ่งนิดนึงให้มันอ้าค่ะพี่น้องแล้วมาแกะแกะมันสุกหลายเนาะส่ำนี้ล่ะพี่น้องมันบ่มีหยังหลายล่ะค่ะท่านผู้ใดรู้จักส้มจ่อมอิหยังก็สิเฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะเอาละพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube และก็แฟนเพจสาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเติมให้สาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีก็มีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อสวัสดีค่ะ